ส่วนเรื่องราวต่อมานี้เป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นกับสาววัยเบญจเพสเธอท้องแล้วก็อยู่ในห้องพักคนเดียว ทีนี้เธอปวดท้องคลอดค่ะ เธอคลอดก่อนกำหนดในห้องน้ำตามลำพังนะคะ แล้วก็เธอนอนสลบสลายอยู่ในห้องน้ำแบบนั้นถึง 5 ชั่วโมง สุดท้ายพอเธอได้สตินะคะ เธอนำลูกน้อยของเธอใส่กระเป๋า แล้วก็หิ้วไปโรงพยาบาล สุดท้ายลูกเสียชีวิตค่ะ
โธ่
เรื่องราวสลดใจนี้เกิดขึ้นช่วง 2 ทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้เองนะคะ ตำรวจสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ รับแจ้งจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งว่ามีหญิงสาวคลอดลูกก่อนกำหนดค่ะ แล้วเธอก็นำลูกใส่กระเป๋าเดินทางมาพบหมอที่โรงพยาบาล ตรวจสอบพบว่าเป็นทารกเพศหญิงค่ะ ร่างกายสมบูรณ์ จึงทำการบันทึกหลักฐานต่างๆ ทั้งหมดก่อนมอบร่างทารกส่งชันสูตรหาสาเหตุที่แน่ชัด แล้วก็นำแม่เด็กมาสอบปากคำเบื้องต้นที่โรงพักสำโรงเหนือนะคะแม่เด็กบอกว่าตนเองอยู่ห้องเช่าตามลำพังกับสามีก็เลิกกันไปนานแล้ว เธอรู้สึกปวดท้องเหมือนจะถ่ายหนักตั้งแต่ช่วง 7 โมง แล้วช่วงตอน 8 โมงรู้สึกปวดอีกก็เลยไปเข้าห้องน้ำลูกหลุดออกมา เธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ แล้วเธอก็นอนอยู่กับลูกในห้องน้ำด้วยความหมดเรี่ยวแรงนอนอยู่แบบนั้น 5 ชั่วโมง ไม่ไหวลุกไม่ไหวจริงๆ ส่วนลูกเนี่ยเธอก็เหมือนกับเอามือไปอังอะไรแล้วแหละว่าไม่หายใจแล้วทีนี้พอเริ่มมีแรงก็ลุกขึ้นค่ะ เลยนำลูกใส่ถุง แล้วก็ใส่ถุงหรือกระเป๋าเดินทางเนี่ยนะคะ หาหมอที่โรงพยาบาลสำโรง ลูกคนนี้เป็นลูกที่2ของเธอ ลูกคนที่2ของเธอค่ะ
หนูตกใจแล้วหนูทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะพี่
อืม
หนูก็ได้นอนอยู่ในห้องน้ำประมาณ5 ชั่วโมงได้
5 ชั่วโมงอยู่กับลูกอะนะ ตอนนั้นเขาร้องไหม
ไม่ค่ะคือ หนูหมดแรงมากเหมือนจะเป็นลมไม่ได้เลยอะพี่
เราอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวค่ะ
แล้วแฟนเราล่ะ
คือ เลิกไปตั้งนานแล้วอะค่ะพี่
เขารู้ไหมว่าเราท้อง เขาทราบไหม
เขาไม่น่ารู้ค่ะ
เขาไม่รู้
ด้านอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนายกิตติศักดิ์ค่ะ
อืม
บอกว่าตอนแรกแม่เด็กบอกว่าอายุครรภ์นี่คือ 6 เดือนก็คือคลอดกับกำหนดเยอะอยู่นะคะ 6 เดือน
ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้เท่าที่ดูสภาพของทารกเนี่ยคือดูแบบสมบูรณ์แบบเหมือนเด็ก 8-9 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้คุณหมอชันสูตรแล้วก็เหมือนยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ว่าเด็กเนี่ยอายุครรภ์เท่าไหร่กันแน่รวมไปถึง การเสียชีวิตตรงนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับอะไรที่น่า
อา
มีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าเนาะ
สงสัยมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าก็ต้องดูกัน
ค่ะ
อืม
ต่อด้วยนะคะ
เพราะว่าเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงเนาะคือ
ค่ะ
น่าจะมีการแบบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือไหมหรือยังไงไหมนะครับนะก็เดี๋ยวน่าจะได้อัปเดตกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคำให้การของแม่เด็กไป
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ร่างกายแม่ก็น่าจะบอบช้ำนะคะเพิ่งคลอดลูกด้วยขอให้ปลอดภัยก่อนในเบื้องต้นแล้วกันเนาะ
ก่อนนะ ครับ อืมครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ